โดนดราม่ายันชุดนอนเลยค่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะที่ล่าสุดถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างว่าอ้วนขึ้นนั่นเองค่ะแถมยังถูกแซะเรื่องชุดนอนที่ดูไม่อินเตอร์อีกด้วยงานนี้สาวอิงฟ้าถึงกับบอกว่าเป็นอิงฟ้าไม่ง่ายค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่สาวอิงฟ้าวราหะค่ะเข้ากองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้รับแต่เสียงชื่นชมจากแฟนๆมาโดยตลอดค่ะว่าเธอเนี่ยมีออร่ามากตั้งแต่เข้ากองประกวดหรือว่าเธอเนี่ยมีทักษะที่ก้าวกระโดดมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการพูดภาษาอังกฤษหรือแม้แต่การเดินนั่นเองค่ะโดยเฉพาะรอบ sportswear ค่ะเธอเองก็ได้โชว์ performance แบบสุดจึ้งเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าทำออกมาได้ประทับใจแฟนๆมากจริงๆค่ะอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่ากระแสการเข้ากองมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลของอิงฟ้าจะดีไม่น้อยค่ะแต่ก็ยังเจอคนที่คอยจับผิดอยู่เรื่อยๆค่ะอย่างที่ผ่านมาเธอก็ถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างนั่นเองค่ะว่าเธออ้วนขึ้นดูไม่เพรียวเหมือนตอนอยู่ไทยบางคนก็ว่าเธอเนี่ยขาดวินัยหลังจากที่ได้มงบาบาต่างๆนั่นเองค่ะก่อนที่จะมีแฟนคลับออกมาชี้แจงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิงฟ้านางไม่ได้อ้วนจ้าแต่หุ่นนางเป็นแบบนั้นนี่ไม่ได้เถียงแทนนะแต่โครงสร้างหุ่นนางเนี่ยช่วงเอวตั้งแต่สะโพกลงมาอาจจะหนานิดหน่อยนั่นเองค่ะเรื่องต่อมาตามมาติดๆเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องที่โดนดราม่าเรื่องชุดนอนที่ดูไม่อินเตอร์ค่ะซึ่งเรื่องนี้อิงฟ้าก็ได้มีการไลฟ์ชี้แจงเช่นเคยค่ะแต่เป็นการไลฟ์แบบขำๆก่อนนอนเกี่ยวกับเรื่องที่โดนดราม่าว่าชุดนอนไม่อินเตอร์งานนี้สาวอิงฟ้าจะตอบดราม่านี้ว่ายังไงไปชมกันเลยค่ะ
มีคนเอาไปลง TikTok แล้วใส่ชุดนอนชุดนี้ ใส่ชุดนอนลายนี้ แล้วมีคนบอกว่าชุดนอนอิงฟ้าดูไม่อินเตอร์ <laughs> เข้าใจไหม มันเป็น feel แบบ คะ <laughs> ลายอินเตอร์นะ มันกัปตันนะ มันกัปตันเมกานะ นี่ มันไม่อินเตอร์ตรงไหน แล้วถามมา ว่า นอน นางงามนอนเนี่ย นางงามนอนปกติ หรือว่า จักต้องตีฟาร่างูเห่า ใส่ส้นตึก แล้วใส่ชุดหางม้า อ่ะ ไม่ใช่ชุดหางม้า หางประกัดไปเลยนอนงงไหมล่ะ เป็นอิงฟ้ามันไม่ง่ายนะ รู้ยัง
เอาเป็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นสาวอิงฟ้าก็ได้เคลียร์ใจแล้วก็เคลียร์ประเด็นต่างๆให้ได้จบสิ้นแล้วก็ clear cut ทุกเรื่องแล้วค่ะเรียกได้ว่าอย่างดราม่าเรื่องชุดนอนก็เป็นการตอบชี้แจงแบบขำๆนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่สาวอิงฟ้าบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกวิตกจริตอะไรแต่รู้สึกขำมากกว่าเมื่อเห็นดราม่าเรื่องชุดนอนค่ะเอาเป็นว่ายังไงเนี่ยเราก็ช่วยกันส่งกำลังใจให้สาวอิงฟ้าขณะที่อยู่ในกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนั่นเองค่ะแล้วถ้ามีเรื่องราวของสาวอิงฟ้าออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ